สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชแต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มเนื้อหากันก็ต้องขอเตือนไว้เช่นเคยนะว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่การวิเคราะห์มังงะเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรอยสักที่ในเรื่องวันพีชนี่ก็จะมีรอยสักมากมายเช่นลอเนี่ยเขานั้นก็จะมีรอยสักอยู่ทั่วตัวเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับรอยสักที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรอยสักของดราก้อนและก็รอยสักของคิงที่ในเนื้อหาในตอนล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าใบหน้าของคิงเนี่ยเขานั้นมีหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือที่บริเวณตาซ้ายของคิงนั้นก็จะเห็นนะว่ามันมีรอยสักบางอย่างอยู่ที่ตาซ้ายของเขานะฮะ ซึ่งมันก็จะน่าสนใจนะว่ารอยสักอันนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่แสดงถึงเผ่าพันธุ์ของคิงหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าคิงในตอนนี้ก็จะเป็นผู้เหลือรอดคนสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ลูนาเรียที่รัฐบาลโลกนั้นต้องการกำจัด แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าคิงเนี่ยถูกจับไปทดลองซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมันก็น่าจะได้มีการเปิดเผยในเนื้อเรื่องหลังจากนี้นะว่าเผ่าพันธุ์ของคิงมีกี่คนที่ถูกทดลองจนตายนะฮะแล้วก็เผ่าพันธุ์ของพวกเขานั้นมีรอยสักแบบนี้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่ารอยสักนี้ของคิงนั้นก็จะมีมาตั้งแต่เด็กและแถมรอยสักนี้ของคิงนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงนะฮะกับพวกชนเผ่าแชนเดียที่อยู่ที่สกายเปียซึ่งพวกเขาเหล่านั้นก็จะมีรอยสักอยู่ที่ตาซ้ายแล้วก็ตามตัวเหมือนกันนะฮะ และนั่นก็เท่ากับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับรอยสักพวกนี้เนี่ยทั้งเผ่าพันธุ์ของคิงและคนจากท้องฟ้ามันก็น่าจะเป็นการบ่งบอกนะว่ารอยสักจากตาซ้ายเนี่ยพวกเขานั้นมาจากเผ่าพันธุ์อะไร ซึ่งในสมัยอดีตรอยสักพวกนี้น่าจะมีการแพร่หลายก็เป็นได้นะฮะ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวเกี่ยวกับรอยสักที่ตาซ้ายของคิงมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์มันก็จะน่าสนใจนะว่ารอยสักที่ตาซ้ายของดราก้อนนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์ในอดีตหรือเปล่า เพราะว่าในตอนแรกที่ดราก้อนนั้นปรากฏตัวมาในงานประหารโรเจอร์ในตอนนั้นเราก็จะเห็นใบหน้าของดราก้อนนะว่าเขาใบหน้าของเขานั้นยังไม่มีรอยสักที่ตาซ้ายเลยสักนิดแต่ว่าหลังจากที่ดราก้อนได้เป็นหัวหน้าของคณะปฏิวัติในตอนนั้นที่ตัดภาพกลับมาแล้วเห็นนะว่าดราก้อนเนี่ยใบหน้าของเขานั้นก็จะมีรอยสักที่ตาซ้ายไปแล้ว แล้วเป้าหมายของดราก้อนและก็คณะปฏิวัติในตอนนี้เนี่ยนั่นก็คือการประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้าซึ่งเป้าหมายของพวกเขานั้นก็ชัดเจนนะว่ามีแค่เผ่ามังกรฟ้าเท่านั้น และการที่ดราก้อนนั้นมีเป้าหมายเผ่ามังกรฟ้าที่อยู่ที่แมรี่โจมันก็จะน่าสนใจนะว่าดราก้อนพวกเขานั้นจะรู้ถึงการมีอยู่ของท่านอิมหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ห้าผู้เฒ่านั้นก็ได้มีการถามนะว่าแสงสว่างที่จะให้หายไปดวงถัดไปนั่นคือใคร โดยจากคำพูดที่ว่าแสงที่จะให้หายไปเนี่ยมันจะหมายถึงการทำลายล้างและก็กำจัดหรือเปล่าเพราะว่าจู่ๆการที่เนื้อเรื่องนั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าเผ่าพันธุ์ของคิงที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งแล้วก็ถูกเรียกว่าพระเจ้าในอดีตเนี่ยจู่ๆพวกเขานั้นก็ถูกทำลายแล้วก็เหลือเพียงแค่คิงเป็นคนเดียวนะฮะเรื่องราวพวกนี้มันจะเป็นคำสั่งที่มาจากท่านอิมหรือไม่เพราะว่าการที่เนื้อเรื่องนั้นบอกนะว่าเผ่าพันธุ์ของคิงคือเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนเรดไลน์แต่ว่าในปัจจุบันนี้คนที่อาศัยอยู่บนเรดไลน์เนี่ยนั่นก็คือเผ่ามังกรฟ้าและก็ท่านอิมที่อยู่ที่นั่นมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันลงล็อกกันพอดีนะฮะว่าคำถามที่ห้าผู้เฒ่านั้นถามท่านอิมเนี่ยมันจะเป็นคำถามที่เคยถามมาหลายครั้งแล้วหรือไม่และการออกคำสั่งของท่านอิมพวกนี้อาจจะเคยมีมาหลายครั้งแล้วหรือเปล่า อย่างเช่นเหตุการณ์ที่บอกนะว่าเหล่ายี่สิบกษัตริย์เนี่ยพวกเขานั้นสามารถชนะอาณาจักรโบราณมาได้ในอดีตแต่ว่าในประวัติศาสตร์ก็กลับไม่มีการบันทึกนะว่าท่านอิมนั่นคือใครและเขานั้นโผล่มาจากไหน มันก็เลยทำให้น่าคิดนะว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นที่เหล่ายี่สิบกษัตริย์นั้นจัดการอาณาจักรโบราณเนี่ยในเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็จะเป็นคำสั่งของท่านอิมด้วยหรือเปล่า และนั่นก็อาจจะเป็นการเชื่อมโยงไปสู่รอยสักของดราก้อนนะฮะที่มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคนของอาณาจักรโบราณและก็อาจจะเป็นรอยสักที่บ่งบอกนะว่ารอยสักนี้เนี่ยคือรอยสักที่บ่งบอกนะว่าคนคนนั้นเป็นคนของอาณาจักรโบราณก็เป็นได้ เพราะว่าในที่นี้เนื้อเรื่องนั้นก็ได้มีการปูเรื่องราวมานานนั้นว่าดีนั้นคือศัตรูโดยธรรมชาติของเผ่ามังกรฟ้าซึ่งมันก็จะมีโอกาสที่คนตระกูลดีเนี่ยอาจจะเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากคนของอาณาจักรโบราณและเรื่องราวพวกนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ดราก้อนนะฮะมีรอยสักที่ตาซ้ายเพื่อแสดงให้เห็นนะว่าเขาคือสายเลือดของตระกูลดีที่มาจากอาณาจักรโบราณและเขานั้นก็กำลังกลับมาเพื่อแก้แค้นนะฮะแล้วก็จัดการกับเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็ท่านอิมในที่สุด เพราะว่ายังไงซะเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ได้ปูมาให้ลูฟี่นะฮะสุดท้ายแล้วเขานั้นก็ต้องต่อสู้กับรัฐบาลโลกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรื่องราวเกิดกับรอยสักพวกนี้มันเป็นเรื่องจริงเนี่ยเนื้อเรื่องทั้งหมดมันก็จะลงล็อกไปในตอนสุดท้ายนะฮะที่มันจะทำให้คณะปฏิวัติแล้วก็ลูฟี่เนี่ยมีเป้าหมายร่วมกันในการต่อสู้กับรัฐบาลโลกเพื่อจัดการท่านอิมและเผ่ามังกรฟ้านั่นเอง แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้ก็จะเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นยังไงแล้วคงต้องมารอดูกันว่ารอยสักที่ตาซ้ายของดราก้อนเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องอาณาจักรโบราณหรือเปล่า โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ